สวัสดีค่ะ รายการคนสำคัญของทัพไทยของเราวันนี้พาลงมาที่พื้นที่ภาคใต้ค่ะ จะพาไปรู้จักกับนะคะบุคคลหนึ่งที่เขาได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้นะคะในการปฏิบัติหน้าที่และชีวิตประจำวันของเขาค่ะ ไปรับชมกันเลย
ตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ย อยู่ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ก็ตำแหน่งที่อยู่ก็คือเป็นเจ้าที่ศูนย์การเรียนรู้ ดูแลเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็มีบ้านพักนะครับ หนึ่งไร่พอเพียงนะครับ ตำแหน่งเนี่ยก็คือจะดูแลทั้งหมดเลยนะครับ รับผิดชอบในส่วนของผึ้งชันโรงเลี้ยงกบ เลี้ยงปลาหมอ ส่วนของการเลี้ยงไก่และก็เป็ดนะครับ นี่ก็คือกบที่เราเลี้ยงนะครับ ชื่อสายพันธุ์ เรียกว่ากบพันธุ์บูฟ็อกนะครับ วิธีการดูตัวผู้ตัวเมียนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ถ้าตัวผู้ถ้าเอานิ้วสอดเข้าไปปุ๊บ เขาจะล็อกเรา เขาจะล็อกเลยครับ อ่า ในส่วนของหน้าที่ภารกิจของเราเนี่ยก็มีทั้งนักเรียนชาวบ้านนะครับที่เข้ามาศึกษาดูงานก็ในส่วนของเราเนี่ยก็จะให้องค์ความรู้เกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะการเป็นการเกษตรนะครับหรือว่าปศุสัตว์นะครับเราก็ให้องค์ความรู้กับชาวบ้าน เป็นหลักนะครับ องค์กรเนี้ยเขาทำงานในเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ในส่วนของการช่วยเหลือประชาชนในภัยพิบัติน้ำท่วม ซึ่งที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ลงจังหวัดปัตตานียะลาและก็นราธิวาสลงไปช่วยน้ำท่วมนะครับ ก็มีความรู้สึก ภูมิใจนะครับกับ อาอาชีพการเป็นทหารนะครับ แล้วก็ยังมีความภาคภูมิใจว่า เราสามารถนำ อาองค์ความรู้ หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ให้ กับประชาชน ได้หลาย ๆ อย่าง ทั้งเด็ก ทั้งประชาชนทั่วไป แล้วก็เกษตรกร และสิ่งสุดท้ายนะครับ ที่ภาคภูมิใจมากที่สุดคือการรักสถาบันผมภูมิใจนะครับที่ได้เป็นด้านพัฒนา และก็ได้มีโอกาสได้ลบมาช่วยเหลือ พี่น้องภาคใต้บ้านเรานะครับ ขอบคุณครับ